องนะครับด้วยความน่ารัก
เอาล่ะต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ
น้องๆก็น่ารักนะลำดับที่2 ครับเด็กชายพพิพัฒน์มั่นคง
วันนี้เรา ช่องครอบครัว 704 อีกเช่นเคยนะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1กิจกรรมว่า
ซึ่งก็น่าจะต่อจากคลิปที่แล้วนี่แหละ
ระบายสี นะครับระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 นะครับ
ตอนนี้ผมแอบโทรศัพท์อยู่ พยายามเก็บ footage ไม่ได้มากที่สุดนะ
โอ้โหนะครับสุดหล่อวันนี้สุดหล่อ
ผมจะพยายามเก็บ footage ไม่มากที่สุดเพราะว่า ขวัญบอกว่าเพื่อนผมบอกว่าให้เก็บโทรศัพท์แล้วผมก็เลยต้องแอบ
นะครับแล้วก็ลำดับถัดไปเด็กหญิงน้ำหวานงามสันเทีย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2กิจกรรมระบายสีระดับชั้นอนุบาลปีที่1ครับ
แอบถ่ายมาแอบถ่ายมัน เอาฝากชื่อช่องไว้กับกันที่กัน
นะครับและอีกกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้บริการนะครับมอบกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมระบายสีเช่นเดียวกันนะครับแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่2นะครับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1เด็กหญิงกันณัฐพรหมมาศ
ช่องให้เทนหน่อย อ่ะ เออเนี่ย ครอบครัว 704 ผมจะพูดคำสุดท้ายนะครอบครัว 704 จบนะ
เชิญครับ
กันให้เดนพูดก่อน
ต่อไปนะครับเด็กหญิงพิษณีทับเสน
ครัว 704 204 เว้ย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1กิจกรรมระบายสีครับระดับชั้นอนุบาลปีที่2รางวัลถัดไปนะครับเด็กชายพักดนัยแสงเพชร รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2กิจกรรมระบายสีระดับชั้นอนุบาล2นะครับ แล้วอีกกิจกรรมนะครับคือการระบายสีเช่นเดียวกันนะครับระดับชั้นอนุบาลปีที่3 ครับ
อันนี้คือลงขั้นคลิปใหญ่ก่อนเพราะตอนนี้ผมกำลัง animation อยู่นะฮะ
ได้แก่เด็กหญิงณัฐกิตา บุญริ้วรางวัลชนะเลิศอันดับ1โอ้ สวัสดีค่ะก่อนนะครับแล้วก็รับของจากท่านผู้อำนวยการแล้วก็ถ่ายรูปเก็บภาพนะครับ รางวัลถัดไปครับเด็กชายทวีทรัพย์สุขสำราญ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1กิจกรรมระบายสีระดับชั้นอนุบาล3โอ้โหนะครับรวบผมตึงจริงเชียวนะครับหล่อเลยนะครับวันนี้มาหล่อเลย
โอ้ยอย่าบัง
โอ้โหมาหล่อเลยนะครับแบ่งความหล่อให้กับผู้เข้าบ้างนะครับ 9นะ3ครับเด็กหญิงมาริกาเงินกลมนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2กิจกรรมระบายสีระดับชั้นอนุบาลปีที่3นะครับ
ใครบัง ใครบังเดี๋ยวกูตบหัวให้หมดเลย แอบดูแบบเนียนๆนะฮะ
นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับที่เป็นเกียรติในการมอบรางวัลให้กับน้องระดับอนุบาลนะครับลำดับถัดไปนะครับได้รับเกียรตินะครับจากทางคณะกรรมการสถานศึกษาของเรานะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับคุณแม่พิมพ์ผินทองนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาของเรานะครับ
อะไรฮะ
ขึ้นมอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับ เป็นกิจกรรมระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ ต่อไปนะครับเด็กชาย พุทธิสันปันเป่งรางวัลชนะเลิศอันดับ1 กิจกรรมระบายสีระดับชั้น
อันนั้นน้องอาย่าฮะอันนั้นน้องเพื่อนผมเองน้องเพื่อนผม
ประถมศึกษาปีที่1
แต่เป็นเด็กโซนผมด้วยนะแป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 ะ แปะ แปะแปะ แปะแปะแปะ เนียนเนียน
ต่อไปนะครับเด็กหญิงเพ็ญพิชาไพเราะรองชนะเลิศอันดับ1กิจกรรมระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ครับ
รีบอน หลบหน่อย
ต่อไปนะครับเด็กหญิงพรชนิดกาสีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2กิจกรรมระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับคนที่1ครับเด็กหญิงวานิสาทองวันรางวัลชนะเลิศอันดับ1กิจกรรมระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2
น้องเขามาแล้ว แอบถ่ายแบบเนียนๆ
นะครับ2ครับเด็กชายธนพัฒน์อ่ำพวกรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะครับกิจกรรมระบายสีระดับชั้นประถมศึกษา
มาลองก่อน
ปีที่ 2นะครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
และเด็กชายณัฐพงษ์สดาแนน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2กิจกรรมระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ และวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณแม่พิมพ์หินทองนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาที่ได้มาที่ได้ให้เกียรติได้มอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณประภาวรินทร์นะครับแก้วกาบินนะครับขึ้นเป็นตัวแทนให้เกียรติมอบรางวัลให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านสระหมื่นเชียง
ไปรับรางวัลทั้งชุด นางรำเลยฮะ นางอารำส่งซ่อนมานะเอ๊ะ
ขอเรียนเชิญครับ
เอาล่ะตอนนี้เป็นช่วงที่สงบนะฮะแล้ว เอาดูฮะไปชุดนางรำฮะดูชุดนางรำนั่นน่ะ เห็นไหม
นะครับรางวัลกิจกรรมวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3นะครับ
อันนั้นไปทั้งชุดนางรำเลยนะฮะ ใครอยู่ในคลิปมาแสดงตัวหน่อยเด้อ
1 ครับเด็กชายณัฐภูมิแก้วกาบินรางวัลชนะเลิศอันดับ1กิจกรรมวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นี่ครับ นะครับ นี่มีของขวัญมอบให้กับคุณแม่แล้วนะครับ ในวันนี้นะครับสองครับเด็กหญิงประภัสสรสีเทา
นี่สปีกเกอร์แมน
รองชนะเลิศ อันดับหนึ่งกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะครับระดับประถมศึกษาปีที่3นะครับ และลำดับถัดไปนะครับ เด็กหญิงกัญญาณัฐสุขีนะครับรองชนะเลิศอันดับ2 กิจกรรมระบายสี
ไม่ใช่กัญญาณัฐบุญหายฮะ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ และผมขอขอบพระคุณนะครับคุณประภาวรินทร์แก้วกบินนะครับ
ปวดแขนสุดๆเลย
ที่ได้ ขึ้นมีเกียรติมอบรางวัลลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญคุณระบอบจำคำนะครับ ขอเชิญคุณระบอบจำคำ
เอ้ยบอสดมหน่อยบอส
นะครับขึ้นมอบรางวัล ให้กับน้องๆนักเรียนของโรงเรียนมัสยิดเชียงของเรา นะครับตอนนี้เป็นกิจกรรมวาดภาพระบายสี ชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ
ยืดแขน
อันนี้ผมขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ คุณระบบจำคำนะครับจะมอบระดับป .4 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับ คุณประนอมไพเราะมอบระดับชั้นป .5 นะครับ คุณบุษกรไพเราะมอบระดับชั้นป .6 นะครับเราก็กิจกรรมวาดลายมือนะครับ เป็นคุณรัตนาพรไพฑูรย์
ซึ่งก็ถามว่าทำไมผมถึงว่างควักโทรศัพท์มาถ่ายเพราะว่ากูไม่ได้รับรางวัลเลยไม่ได้อันเดียวนะฮะ
นะครับผมขอเรียนเชิญไว้ก่อนนะครับเนาะ ลำดับถัดไปครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณระบอบจำคำนะครับ มอบรางวัลให้กับกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รางวัลที่ 1 ครับ เด็กชายกฤษกรจำคำรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
อันนี้ผมเชื่อฮะเพราะมันวาดรูปสวยมาก
รางวัลถัดไปนะครับ เด็กชายพีรพัฒน์ศรีหาพุทธนะครับรองชนะเลิศอันดับ
นี่ฮะ นางรำไปคนหนึ่งแล้วฮะอารำส่งซ่อนมารไปคนหนึ่งแล้ว
1 กิจกรรมวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4แล้วก็เด็กหญิงนะครับเด็กหญิงพัชนกหงขาวบูลรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมวาดภาพระบายสี
ใครอยู่ในคลิปมาแสดงตัวเด้
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
ใครอยู่ในคลิปมาแสดงตัวเด้อใครอยู่ในคลิปมาแสดงตัวด้วย
4 ขอขอบพระคุณนะครับคุณระบอบจำคำนะครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญนะครับ
ไปทั้งนางไปทั้งชุดนางรำเลยฮะ
คุณประนอมไพเราะนะครับ ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับน้องๆนักเรียนนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ นะครับที่มอบกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ รางวัลที่ 1 ครับ เด็กชายสหรัฐโคตุละมา
ไอ้วันเพื่อนผมเองฮะ
รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
ยืนกูจะกับยืนขึ้นเลย
2นะครับเด็กหญิงกัญญาณัฐบุญหลาย
กูพูดคำเดียวนะไว้กล้องกูมันกากตั้งแต่เกิดแล้ว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ แล้วก็เด็กหญิง
ไอยูฮะเพื่อนผมเอง
อภิชดาชุ่มชอบนะครับ
เอาไอก็ติดแล้ววะ
รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมวาดภาพระบายสีระดับประถมศึกษาปีที่
หน้าบักเอ้ยเอาหัวมาบ้า
5
นะอายุฮะ
นะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณประนอมไพเราะนะครับที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับน้องๆลำดับถัดไปครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ไอฮะ เพื่อนผมเองนะไอ้สามคนนี้เพื่อนผมมาเลย
คุณบุษกรไพเราะนะครับขึ้นเป็นเกียรติมอบรางวัล ให้กับน้องๆของเรานะครับน้องๆนักเรียนของเรา
อ๋อพี่ปาล์มดิทุกคน ถ้าเกิดว่าคนที่ได้ดูคลิปที่แล้วก็น่าจะเห็นนะฮะพี่ปาล์มนะคนที่สองฮะนับจากหน้าสุดนะ
นะครับก็
โอ้ยปวดแขนโว้ย
ขอเชิญนะครับ น้องเด็กชายก้องภพกองแก้วรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ
อย่าลืมนะวันนี้งานวันแม่แต่วันแม่วันที่ 12สิงหา
ต่อไปนะครับเด็กชายรัฐการมายา
แต่วันนี้วันที่8สิงหา
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมวาดภาพระบายสี
เจ๋งแจ๋ว
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ ต่อไปเด็กชายธีรศักดิ์กลางถิ่นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2กิจกรรมวาดภาพระบายสีชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับ
ฮะ อะไร แป๊บหนึ่งนะ
นะครับขอขอบพระคุณนะครับคุณบุษกรไพเราะ
10 โมง 1 นาที
ที่ได้ให้เกียรตินะครับในการ
มึงอยากออกคลิปเปล่า
มอบรางวัล นะครับให้กับ
เรียบร้อยมึงได้ออกคลิปยูทูบอะไรอ่ะ
น้องๆ โรงเรียนบ้านสระหมู่เชียงนะครับในลำดับถัดไป นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเนาะจะได้รางวัลได้เรื่อยๆนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ก็ใช่ไง ใครอยู่ในคลิปมาแสดงตัวด้วย
คุณรัตนาพรไพฑูรย์นะครับ ขึ้นเป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับน้องๆนักเรียนของเรานะครับ
ไปทางนู้นฮะ
รางวัลเป็นกิจกรรมคัดลายมือนะครับระดับชั้นประถมศึกษา
เด็ด
ปีที่
ได้ถ่ายใช่ไหมเนี่ย
1เด็กชายจิรพัฒน์ไพเราะ
ได้ถ่ายใช่ไหม กันได้ถ่ายตอนนั้นถ่ายดิ
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1
จริงถ่ายจนนั้นไม่ทันไอ้รีบอลมันเอาหัวมาบังอ่ะ แล้วกด อันเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าดิ อยากเป็นสภาพ
2นะครับ2นะครับเด็กชายพุทธิสันวันเพ็ง
อันนี้ไม่ใช่หน้าของนะอันนี้หน้าพี่ปาล์มนะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1นะครับ
กันไม่เปิดหน้าเหรอไม่อ่ะจะรอเปิดหน้าตอน 10,000 sub อะไรอย่างเงี้ยก่อน ถึงแม้กูจะเผลอเปิดไปละวินึงก็
และ3นะครับเด็กหญิงเพ็ญพิชาไพเราะ
กูตัดออกไม่เป็นว่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2กิจกรรมคัดลายมือนะครับระดับประถมศึกษาปีที่1
เด็ด
นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลมอบเกียรติบัตรให้กับน้องๆนะครับ อ้าวเพลงหลุดมาได้ไงนะครับเนาะ นะครับเพลงหลุด
ใครดูคลิปเดียวก็น่ารู้นะว่าเพลงเมื่อกี้ก็คือเพลงอะไร
นะครับขอขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณยุพินพาบับนะครับเพื่อเป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับน้องนักเรียนโรงเรียนบ้านสระหมู่เชียงของเราขอเรียนเชิญครับ
ต้องขออภัยด้วยนะกล้องผมมันห่วยเกิน ห่วยเฮียเลย ตอนนี้ค่อนข้างสงบสุขเลยนะเรียกได้ว่าสงบสุขจริงๆนะ
น้องๆ ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้ง
ไงฮะคุณสปิกเกอร์แมนโอ้แปะ
หนึ่งครั้ง
แปะ
หนึ่งครั้ง สองครั้ง เราปรบมือหนึ่งครั้งทำไมครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งถูกไหมปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง โอ้สุดยอดเด็กสัตว์ไม่เชียงนะครับ เป็นการขั้นเวลาสักครู่นะครับเนาะลำดับถัดไปครับขอเชิญนะครับคุณยุพินทาบับ
ตบมือแบบใดให้ยากลำบากขึ้นนะโดยเฉพาะคนที่ถ่ายคลิปอยู่ฮะ
มอบเกียรติบัตรให้กับน้องกิจกรรมคัดลายมือนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับได้แก่เด็กหญิงวานิสาทองวันรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมคัดลายมือระดับประถมศึกษาปีที่2ครับ
โอ๊ย เอาบังอีกแล้วโอ๊ยหลบมัน
นะครับแล้วก็ ลำดับต่อไปนะครับอาจจะลูกไปตรงนี้ลำดับต่อไปครับขอเชิญ
พอละ
มอบให้กับเด็กชายณัฐพงษ์สดาเนน
โอ้ยอะ
นะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับกิจกรรมคัดลายมือระดับประถมศึกษาปีที่2ครับ
อันนี้ผมก็แอบถ่ายมาเรื่อยๆนะฮะ
นะครับขอขอบพระคุณนะครับคุณยุพินทบัตนะครับที่ได้มอบรางวัลให้กับน้องนะครับน้องนักเรียนของเรานะครับ วันนี้นะครับน้องๆก็ได้รับรางวัลกันมากมายนะครับก็ฝากคุณแม่นะครับพิจารณารางวัลให้กับน้องๆด้วยนะครับเพราะก็หยุดยาวทั้ง4วันด้วยนะครับเนาะ
ส่วนผมนี่ไม่ได้รางวัลอะไรเลยฮะทำให้ผมเนี่ยมีเวลามานั่งถ่ายคลิปให้พวกคุณดูไงเออกูไม่ได้รางวัลเลย
นะครับลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญนะครับคุณครูเสาวภาอ่อนพรหมนะครับเป็นเกียรติมอบเป็นหัวหน้ากิจกรรมนะครับมอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับระดับประถมศึกษาปีที่3ในกิจกรรมคัดลายมือนะครับ นะครับคนที่1ครับเด็กหญิงประภัสสรสีเทา
ไอ้
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อย่ามาบังกล้องบังอ้อมสิ เดี๋ยวมึงโดนอีกคนหนึ่งเอาไหม เดี๋ยวมึงโดนฝ่ามืออรหันต์กู
รางวัลที่2ครับเด็กหญิงนฤพรอ่อนพรหมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
ฉันจะมึงเจอ ฝ่ามือบรรลุธรรมมึงเอาไหมฮะ คนเขาตั้งใจถ่ายอยู่
ไปครับเด็กหญิงอธิตยามายา
ยิงกล้องกูยิ่งไม่ดีอยู่แม่งเลย
รองชนะเลิศอันดับ 2กิจกรรมคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3
เอาไว้ เมื่อกี้มีอาการผิดพลาดเล็กน้อยนะ เชนโซวิดนี่ไทย
นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับคุณครูสวภาอ่อนพรหมนะครับเป็นหัวหน้ากิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วก็หัวหน้าฝ่ายบุคคล ของเรานะครับขอขอบพระคุณท่านครับลำดับถัดไป
ผม มาบัตรขิงอะนางรำจากคลิปที่แล้วเด้อ
ขอเชิญนะครับคุณ เกศรนิมาวันนะครับขึ้นให้เกียรติมอบรางวัลนะครับให้กับน้องๆนักเรียนของเรา
ถึงตานางรำจากคลิปที่ ไม่ใช่คนนี้ ถึงตานางรำจากคลิปที่100แล้วที่โอ้ยคลิปที่แล้วอะ
นะครับ
บร ลงแน่ หาความเงย
นะครับเป็นกิจกรรมแต่งคำประพันธ์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับเด็กหญิง ออนปริยาจันเกลียวรางวัลชนะเลิศอันดับ
มาแล้วฮะไอ้ขิง
1
อย่าคิดเสนอหน้าไม่พุ่งไว้ มาแล้วฮะ นางรำได้เป็นนางเอกในคลิปที่แล้วนะ ถึงแม้มันจะไม่เต็มตัวก็
2นะครับเด็กชายพีรพัฒน์เพียดี
โอ้ยเชื่ออะไรเนี่ย
นะครับรองชนะเลิศอันดับ 1นะครับกิจกรรมแต่งคำประพันธ์
โอ้ my god พุงยื
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
ด
4แล้วก็ เชิญนะครับเด็กชายพีรพัฒน์ศรีหาพุทธนะครับ
ฮะ
รองชนะเลิศอันดับ
อะไรนะ
2นะครับกิจกรรมแต่งคำประพันธ์
กูไม่อยากจะเชื่อ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ของน้องนักเรียน
เอาละเมื่อกี้ผมไปรับรางวัลมาก็ดูจากรูปกันแล้วกันนะ
ต่อไปนะครับเรียนเชิญนะครับหัวหน้าฝ่ายวิชาการของเรานะครับนางสาวลลิสาแสงเงิน
วอ
นะครับให้เกียรติมอบรางวัลให้กับน้องๆนักเรียนของเรา
โหได้รางวัลได้ไงวะเนี่ย
นะครับขอเรียนเชิญครับ
รางวัลพิเศษเหรอวะ
ขอดูหน่อย
โอ้ยเชี่ย
นะครับกิจกรรมแต่งคำประพันธ์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6นะครับ
ได้ไหมพี่
เด็กชายก้องภพกองแก้วรางวัลชนะเลิศอันดับ
ใช่
1
มันไม่ค่อยชัดอ่ะ
กล้องพี่มันกากเลย
พี่ถ่ายลง TikTok สิ
เฮ้ย YouTube ไป
เฮ้ยมี YouTube อ่ะ
เออ กูถ่ายลง YouTube
2นะครับเด็กชายรพีพัฒน์พนุรักษ์
ครอบครัว ORJ 204
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1กิจกรรมแต่งคำประพันธ์
ครอบครัว ORJ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
หัวโอวัต
ORJ 204เว้ย
งั้นพี่เขียนไว้เพชร
และ 3นะครับซึ่งเป็นรางวัลสุดท้ายในวันนี้นะครับกิจกรรมวันแม่ปีนี้ เด็กชายรัฐการมายา
ครัว
รองชนะเลิศอันดับ
มึงถามไอ้มิกเหรอ
2 กิจกรรมแต่งคำประพันธ์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกๆคนครับ
ORJ พิมพ์เล็กกว่านะ ไปโอ้พี่ปามก็ได้แฮะ
นะครับวันนี้นะครับกิจกรรมของเรา
ลงเต็มเลยไหม
นะครับก็ได้
เออเนี่ย
เสร็จสิ้นนะครับทั้งฝ่ายพิธีการแล้วก็ฝ่ายกิจกรรมนะครับได้ดำเนินการมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายในวันนี้แล้วนะครับก็
เดี๋ยวกูถ่ายตอนกูเด็กข้าวด้วยวะ
เอ้ยอยู่
นะฮะ
นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับแม่ๆนะครับเป็นระดับชั้นนะครับเนาะนะครับแม่ๆของ
ใครอยู่ในคลิปมาแสดงตัวด้วยนะ
เอาน้องนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญแม่ๆของน้องอนุบาลก่อนนะครับเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับหน้าลานพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จท่านพระนางเจ้าสิริกิติ์
เปีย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  เปีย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 
พระบรมราชินีนาถของเรานะครับน้องๆอนุบาลนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับผู้ปกครองเนาะนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับของน้องๆอนุบาลครับร่วม้บันทึกภาพร่วมกันนะครับที่หน้าเวทีนะครับเดี๋ยวให้ฝ่าย
ใกล้ได้ไปกินข้าวแล้วทุกคนเย ในที่สุดผมก็ได้รับประเด็กข้าวแล้ว
อนุบาลเอาป.1ก่อนไหม อนุบาลหนึ่งครับอนุบาลหนึ่งก่อนอนุบาลหนึ่งก่อน
ได้ใกล้ได้รับประทานข้าวแล้วพี่
นะครับอนุบาลหนึ่งก่อนเนาะ
ได้กลับบ้านแล้วน้องเจอกัน
โอเคครับอนุบาลหนึ่งก่อนนะครับ
เย้
นะครับน้องๆอนุบาลหนึ่งแล้วก็ผู้ปกครองน้องๆอนุบาลหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษานะครับแล้วก็คณะครูน้องๆของอนุบาลนะครับ
ใกล้รับประทานแล้ว ข้าวแล้ว ใกล้รับประเจียข้าวแล้ว
แล้วก็ผู้ปกครองน้องอนุบาลร่วมบันทึกภาพร่วมกันนะครับ
พูดอะไรก็ไม่รู้เขาฮะ คุณสปีกเกอร์แมนเขาก็พูดอะไรไปเรื่อยนะไม่สนใจ
เรียนเชิญคณะครูนะครับเรียนเชิญคณะครูด้วยนะครับ เรียนเชิญคณะครูด้วยนะครับคณะคุณครูทุกท่านนะครับขึ้นบันทึกภาพร่วมกับน้องๆนะครับ
ไอ้ พี่หันมาที่ให้จะลองถ่าย AI ใบหน้าสวยดู ลองดูรูปแป๊บ นะดูสภาพฮะ AI ใบหน้าสวย อยู่นี่ใครเปิดเพลงอะไรเงี้ย โอ้ย มาเนี่ย เดี๋ยว
นะครับ
ไอ้เหี้ยเพลงวันแม่ น่าเป็น หนูขอ50,000หนูขอ
รู้ภาษา หมื่นห้ารู้จักเพลงเด็กดี
อูอาอามูฮา มูฮา ฮาฮา โอ้หลายคนเลยเนี่ย ลงยูทูบแน่นอนนะ ไอ้เชี่ยนี่มันเพลงที่กูเขียนลงในงานวันแม่ด้วย ไม่มีแต่
นะครับลำดับถัดไปเป็นน้องๆอนุบาล2นะครับน้องๆอนุบาล2และผู้ปกครองครับขอเรียนเชิญครับ
อันนี้เพลงโปรดผมเลยฮะงานวันแม่เนี่ย สภาพอากาศมันก็จะประมาณนี้งานวันแม่มันก็จะวุ่นวายขั้นสูงสุด
น้องๆอนุบาล2 ครับอนุบาล2มาลูกมา น้องอนุบาล2นะครับแล้วก็เรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับ
ในที่สุดพี่เราจะได้ไปกินข้าวแล้วเราจะขุมนรกเวรนี่แล้วพี่
แล้วก็ลำดับถัดไปก็จะเป็นน้องอนุบาล 3 ป .1 ป
เราใกล้รอดจากขุมนรกแล้วพี่ได้เวลาไปกินข้าวแล้ว
.2 ป .3 เดี๋ยวเตรียมตัวลำดับถัดไปนะครับ
เจอกันนะ
จะว่าอย่าลืมด้วยเด้อ เฮ้ยของใครอ่ะมิกของมิกมิกกับกูของ
ปูด
พี่ให้กัน
ใครแซ่บเกิดอย่าไว้ตัว ว่าคุยว่าใหญ่ ว่าเพชร ที่ใคร
ลำดับถัดไปนะครับน้องอนุบาล3ครับคุณพยาประกาศน้องอนุบาล3นะครับแล้วก็ผู้ปกครอง
เดียวที่ให้ โอ้ยเชี่ยใครเอาน้ำเย็นมาถูหลังวะเนี่ยเหี้ยชิบหายเลย ว่าเราไม่ดีเท่าใครแต่ใน
เสียงไมค์ครูข้าวนะครับไม่สู้กับเสียงคุณแม่คนที่2นะครับของน้องๆอนุบาลนะครับ
ให้ได้ความเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่
เสียงใดไม่เท่ากับเสียงคุณแม่ประจำชั้นนะครับ นะครับ
รักแม่ เรียกได้ว่ากูร้องทั้งท่อนเลย ครับก็ เอาเฮ้ยเชี่ยเอ้ย แม่งหลุดจากกล้องรอบที่5เลยแม่งหลุดจากกล้องรอบที่5แล้ว
นะครับอนุบาลก็เรียบร้อยนะครับ
เมื่อกี้แม่งอยู่ดีแม่งหลุดออกจากกล้องเลย
น้องๆ ป.1 ครับป.1 มาครับป.1 ครับป .1 ใครรู้ตัวป.1
ป.1 แล้ว
มาเลยนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองของน้องๆป.1 ด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะ เอาไว้เถอะ
เสียงใดไม่เท่าเสียงคุณครูประจำชั้นนะครับ เรียนเชิญครับน้องๆป.1 นะครับแล้วก็เรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับผู้ปกครอง
พยายามใส่อยู่นะ ให้อภัย แสนดา ว่าเราไม่ดีเท่าใครแต่ในใจ ก็รักไม่เปลี่ยน อยากบอก
นะครับต่อไปก็ป.2 ครับครูเพลงป.2 มันต้องอย่างนี้จริงๆนะครับต้องเป็นเสียงคุณครูจริงๆ
ยิ่งใหญ่แต่บอกด้วยหัวใจ
ดีครับ เชิญผู้ปกครองด้วยนะครับเชิญผู้ปกครองด้วยนะครับ
กูหลบ
ผู้ปกครองของป.2
แปลบ
นะครับผู้ปกครองป.2 ผู้ปกครองป.2 นะครับขอเรียนเชิญนะครับ นะครับ
ผมไปถ่ายด้านหน้านะ ก็ว่า ชึบอะชึบ อะชวบ อะชูบ
ต่อไปนะครับก็ป .3 ครับป.3
อะสาม
นะครับ จับมือคุณแม่มาด้วยนะครับป .3
โย มึงรู้อะไรไหม กูถ่ายคลิปอยู่ โดด โอ้แป๊บหนึ่งนะฮะ เรียกว่าคลิปนี้ฮะถ่ายยาวมากๆตัดซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมตัดช่วงนี้เป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรฮะมันมีแต่ถ่ายรูป
ต่อไปป .4 ครับป .4 ป .4
ถึงตาป.4นะฮะมาละ เฮ้ยหลบไงบักออมสิน หัวไปหนึ่งที มิก ทำไมป.4มันเยอะจังเลยวะ แล้วเดี๋ยวผมมาตัดช่วงนี้ไปเลยนะ
ผู้ปกครองได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ป.6 นะครับป.6 ครับ
ให้เราเหนื่อยเสร็จแล้วทุกคน แอบถ่าย
แอบถ่ายยังไงอะ
แอบไว้ในกระเป๋ากางเกงโทรศัพท์
ถ่ายได้ยังไงอะ
อัดหน้าจออยู่ เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย ขึ้นโทรศัพท์ช้าๆระหว่างถ่าย แป๊บนึงนะ เอาได้ละ อะไรไม่เก็ต2 3แชะ1 2 แชะ เอาล่ะ ได้เวลาตัดภาพชวิงพูดเลยนะว่ากิจกรรมวันแม่ปีนี้มันมากฮะ จะไปเต็มๆกิจกรรมวันแม่ปีนี้มันมาก ผมจะบอกอย่างนึงอ่ะผมถ่ายคลิปอยู่ได้ลง YouTube ด้วย
นะครับก็ กิจกรรมของเราก็เสร็จสิ้นพิธีนะครับเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ปกครองนะครับน้องๆนักเรียนนะครับ ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ วันนี้มีขนมหวานนะครับ
ไปฮะ
มีน้ำมา
ได้เวลาไปรับประเดกข้าวแล้วฮะ
ให้ด้วยนะครับวันนี้
ไงแม่ อันนี้พี่เกดอะ พี่เกดรู้อะไรไหมนั่งกันถ่ายคลิปลง YouTube อยู่
นะครับวันนี้เรามีของหวานนะครับ เรามีของหวานนะครับจากคุณ
ไงพวกมึง
นะครับจากคุณพี่สุรินทร์จำคำนะครับ หรือผมรู้จักว่าพี่ปอนะครับเนาะนะครับเนาะนะครับท่านก็เอาน้ำ
อะไรแต่ขอบคุณทุกคนเข้าไปอยู่ที่